เราก็ถึงแพนันทนาแล้วนะคะ วิวแบบพาไปดูวิวนะคะ วันนี้ไม่ยอมลง กางเกงจะหลุด รอช็อตเด็ดอยู่เมื่อไหร่จะเริ่ม ไป สวัสดีค่ะ ตอนนี้บิวก็อยู่บนรถตู้แล้วนะคะ อยู่กับพี่ๆเขานะคะ นี่ สวัสดีค่ะ ทุกคนหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมต้องเสียงสองอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียงสี่
ข้างหลังข้างหลัง สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปอ่าล่องแพเปียกนะคะ ที่กาญจนบุรีกัน จะสนุกขนาดไหนนะคะ ไปเราติดตามชมกันนะคะ
เย้
อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็ระหว่างที่ กำลังไปกาญจนบุรีนะคะ ก็ขอรีวิวรถตู้นะคะ เป็นรถตู้นะคะ ของพี่ขวัญชื่อว่าขวัญทัวร์ทั่วไทยนะคะนี่ข้างในก็แบบ มีไฟด้วย สวยงามมาก เบาะนั่งก็นิ่มๆรถสะอาดมากเลยนะคะ
ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นรูปตามหน้าจอได้เลยนะคะ
ถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูวิว นี
เจ๊แหลมอ่ะ
่ ว้าว
พี่ขวัญไม่ไปด้วยกันนะ ไปไหมล่ะเนี่ยรถมันก็จอดอยู่แบบนี้อยู่แล้วไป เออ กัน เออ ไปกินด้วยกันเนี่ย กินไปนอนด้วยกันเนี่ย
ไปกินไม่นอนด้วยกัน เดี๋ยวก่อน
เราผู้ชายไปนอนด้วย เปลี่ยวนะเราอะ เราอะ เรานี่สื่อเลยนะ สื่อแล้วนะ ไปนอนในแพ
ไปกินเออไปเที่ยวด้วยกัน
ของเราอะ
ตอนนี้เราก็ถึงแพนันทนาแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะมีบริการนะคะ ให้รถซาเล้งนะคะ มารับสัมภาระไปที่พักก่อน
อันนี้อันนี้มันเป็นของเล็กของแก้ว
เฮ้ยนี่น่าเล่นน่ะ
มันไม่ใช่แพลากมันเป็นแพนอน
อ๋อแพนอน แล้วก็มีให้นั่งแบบนั่ง outdoor ตรงนี้
ถ้าจำไม่ผิดที่แคน
ตอนคืนน่าจะสวยนะพี่
ก็ดีอยู่นะใช่ปะ นี่ไม่ลากอันนี้มันสองมัน
อืม
ไม่ได้แบบนี้อะอย่างนี้เนี่ยอยากได้แบบนี้
ไหน อ๋อ
เออ
อะไรที่เราจองไว้แบบไหนอะ
แอร์
ไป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 
ของเราเป็นแอร์เหรอ
เออถ้าแบบนี้มันจะเป็นแค่พัดลม
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าตอนนอนไงเราคิดถึงตอนนอนไงใช่ไหมล่ะ
เราเราไม่ตอนที่เราจองกันอะมันร้อนมากใช่ไหมล่ะอากาศอะ
เออ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
แต่ตอนแต่ตอนเย็นมันมันเปิดไงเพราะฉะนั้นนอนข้างบนก็ได้ไงแต่ที่เราจองมันร้อน
คือเราต้องนอนในนี้เลยใช่ไหม
ใช่เขาจะลากลงไปนอนกลางน้ำ
นี่
มีมีที่ตีโฟมให้
โอ้ย มันมีอ่างน้ำด้วยอ่ะอืม
นี่มันก็มีข้างนอกอยู่
เออแต่แบบมันไม่ได้ลง
เออมันมีข้างนอกปาร์ตี้อยู่
นี่
อ่างเจกุซี่
หนูพี่จะลงเล่นน้ำเหรอพี่
no ถามเพื่อ
ถามเพื่อ นี่ข้างใน นี่นะคะห้องพักเราก็จะประมาณนี้ อืม
ได้อยู่
ไปดูวิวกันพาไปดูวิวนะคะ
เขาบอกว่ามีอะไรให้บ้าง
นี่ ไปดูรอบๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูรอบๆบ้านพักก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นหนัง Netflix ตัวหนึ่ง นี่ก็จะเป็นแบบ เราจองแบบว่ามีแอร์นะคะ ห้องพักเรา เอาพี่จุ๋มใครนอนห้องไหน
ให้คนมีคู่เขาเลือกกันก่อน
เออคนมีคู่คนเลือกห้องนี้นะ เพราะฉันไม่มีคู่เดินห้องนู้น
ได้ได้
เข้ามานะคะก็จะเป็นแบบว่าสองห้องนอนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีสองห้องน้ำ นี่ก็จะมีทีวี มีเครื่องเสียงนะคะ อืม อันนี้เป็นแบบโซนไว้ทำอาหารนะคะ ก็มีหม้อหุงข้าว มีอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ ถือว่า ครบครันนะคะ
บิวบิว
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนนะคะ
ตอนกลางคืนแอร์มัน่
นี
คืนมันเย็น
ดูดโมตอนคืนมันเย็นฉันจะนอนกลางน้ำบิว
พัดลมก็มี
บิวนอนข้างบนนะ
บิว บิวนอนข้างบนนะพี่ขอนอนล่าง
อ๋อได้ได้ค่ะพี่
ใครเนี่ยของใคร
ของบิว
งั้นพี่อยู่ตรงนี้ บิวอยู่ข้างบนไง บิวบิวอยู่ฝั่งซ้ายนะ
อันนี้ของใคร
อ๋อได้ได้ได้
พี่อยู่ฝั่งขวาพี่อยู่นี่ เออแล้วเรามาถ่ายเล่นกัน เดี๋ยวก่อนกูหาวิธีการขึ้นก่อน
ได้ค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาก็ ข้างใน ก็จะมีเตียงนะคะ เรียกเป็นเตียงสองชั้นนะคะ สองสองเตียง นี่เราก็เลือกได้ว่าจะนอนตรงไหนข้างบนหรือว่าข้างล่าง
ปิดได้ค่ะยุงจะเข้า
เอาเอาไว้ตรงนี้เนาะประตู
เตียงเขาก็ถือว่ากว้างนะคะ
กว้างเลยแหละ
กว้างเลยแหละ
นอนนอนได้สองคนเลยนะ อืม ห้องหนึ่งอ่ะจะนอนได้ประมาณแปดคนนะคะเป็นเตียงคู่
ก็จะนอนแค่นี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
กว้างมากเลยนะคะ
ถ้าร้อนฉันก็จะลงไปนอนข้างล่างนะคะ
สบายใจ อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เราต้องเราต้องมาประเดิมก่อนค่ะว่าเตียงนุ่มไหม
นี่ น้องต้องขึ้นไปใช่ไหม
เฮ้ยได้อยู่ค่ะน้อง ได้ค่ะ
นี่
เตียงผ่านนะคะหมอนนุ่มค่ะหมอนผ่าน
โอเคค่ะ ดูสภาพคนถ่ายนะคะ
หมอนผ่านค่ะ
นี่
เคยได้อยู่สะอาดค่ะ
โอเคค่ะ
ลายหลุยด้วยนะคะ
ได้นะคะ โอเค
ตอนเมาเนี่ยจะลงยังไงขึ้นยังไงก่อน
อย่าเมาค่ะ
ฮะ
ไม่เปียกอ่ะ
แพเปียกสี่โม
นี่เขาก็จะมีแบบ
ง
สี่โมงมันก็จะได้เดียว
เขาก็จะมีแบบชูชีพนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีสองห้องนะคะ ห้องน้ำถือว่าค่อนข้างสะอาดนะคะ เชฟบิดนะคะ เชฟบิด <laughs> สุดยอดแห่งการหมักเนื้อนะคะ เชฟคนนี้ ได้แล้วแพเราก็กำลังไปจุดที่จะต้องเล่นน้ำนะคะ
คืนนี้ห้าทุ่มยืนล้างกุ้งอยู่เพราะว่าไปซื้อมาแต่เช้าแต่ไม่มีเวลาทำไปทำธุระ
มัวแต่ซี่ มัวแต่
ค่ะ
แบตเธอจะหมดแล้วเนี่ยบิวห้าเหลือห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่เป็นไรพี่ถ่ายไปก่อน
เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วเอาเอากลัวกลัวคนอื่นไม่กิน <laughs> อันนี้น้ำปลาร้าของปลาพี่จุ๋มใส่อันไหนอ่ะ
ไม่เอาไหมอ่ะชอบไหมยังไงแล้วแต่ น้ำตาลปิ๊บมีนะ
เนี่ยช้อน
จริงๆมันต้องใส่น้ำตาลก่อนอ่ะ คนเขาก็เคย โอเค ซิม ซิมเบิงซิมเบิง ไปได้อยู่นะ อืม
ต้องให้คนชิมเขาพูดหรือเปล่า <laughs> ขอจานหน่อยค่ะ ขอจานหน่อยค่ะ สภาพทำส้มตำ
ไอ้มานั่งเฝ้า จนใจเหงาเหงาแอบ
เชฟต้านะคะ เชฟต้า อร่อยไหมคะเชฟต้า
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยร้อนทุกคืน หลับลงคาใจอยากนอนไม่ยอมตื่น กอดทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่เสื้อชูชีพนะคะ เตรียมตัวไป เล่นแพเปียกกันนะคะทุกคน เอาทุกคนบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อย อยู่หน้าเลยนะคะทุกคน <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ไป
ว่ามีสิบปีตอนนี้เริ่มเข้าทางเขาทีหลายบอกน้องหญิง
ตูมได้อะ
เป็นผู้หญิงกินเด้ แต่มาถึงตะโกนโอเคมีสไตล์ว่ายน้ำแบบเท่รู้ไหมว่ามีจระเข้
วันนี้ไม่ยอมลง ขึ้นยังไงวะ มาพี่มา เดี๋ยวหาจังหวะก่อนโอเคโอเคเจ๊ พี่มีน้องปัง ขึ้นยังไงวะ หนึ่ง สองสาม
ฮะ
ไปเอาแมวมันลง
ฉันจะไปตรงไหนดี พี่มีขึ้นก่อนเลย
อีกสักสามรอบค่ะ กางเกงในสีขาว
ได้ไหม ขอบคุณครับ ไปลากพี่จุ๋มลงมาได้ปะ ไปเอาพี่จุ๋มลงมาได้ปะ ไปเอาพี่จุ๋มลงมาได้ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวนาฬิกาจะหล่น
เป็นยังไงบ้างครับคุณ
มันลงน้ำเลย
มาทั้งทีต้องกระโดดลงน้ำค่ะ
นาฬิกาโดนน้ำได้ใช่ไหมคะ
โดนได้ค่ะ
แสดงว่าคุณเตรียมพร้อมมาแล้ว
มาแล้ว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 
ไม่เอา เครื่องนาฬิกาโดนน้ำ ไม่ได้เลย ไม่ได้นี่เลยแต่ไม่ได้ทั้งใจ
เป็นไงคะพี่ยุ สนุกไหมคะ
ลงอะปีนขึ้นลงไม่ไหว
โอ้ยมันอืดแล้วอ่ะพี่ยุอ่ะ พี่ยุเธออย่านอนอย่างเงี้ยขึ้นจริง
พักเหนื่อยก่อน ถึงกับต้องลากกันขึ้นมาเลยทีเดียว
เพื่อนจะได้ไปต่อ
อยากลง ลงไปหน่อย
ไม่ได้อาบน้ำต่อ
ลงได้ใช่ไหมพี่
มันจะไม่อาบน้ำ
อุ้ย
กางเกงจะหลุด
จะหลุดเพื่อนมา หนาวอ่ะ
สภาพ
ใส่
รักสาวส่งต่อแม่น้อง
ขึ้นไหม ไม่หนาว แหมเอาไปลงดิแหมไปลงดิพี่เยอะ เอาเด้ลูกนี่ลูกนี่ เอาไปลงดิ ลูกนี่ลูกนี่
เจ๊ระวัง
ไปแล้วไปแล้วไปดีกว่า
โอ้ยอย่าทำ โอ้ยอย่าทำนะ
พี่โย ทุกคนจับเชือกกันหมดแล้ว ไม่มีใครปล่อยมือจากเชือกเลย รอช็อตเด็ดอยู่เนี่ยรอช็อตเด็ดอยู่ รอช็อตเด็ดอยู่เมื่อไหร่จะเริ่ม ไป ไป
แถวบ้าน เอาไปเลยฉันก็โปกนิ่งของแท้บอกว่า
ถึงแล้วนะทุกคนถึงที่พักแล้ว เอาผ้าเอาผ้าป้าก่อน เออพี่เอาผ้าก่อน
กระโดดเล่นน้ำดีกว่าทำรู้ได้ไหม
ขอลงบ้างนะ ขอลงก่อน จะได้ไม่ต้องโดน พ่อฝากหน่อยนะ พ่อฝากหน่อยนะไม่มีชูชีพแล้ว
ไม่มีชูชีพแหละจับมันลงเลย
ไม่มีชูชีพแล้วนะ
อ้าวเร็ววะ
ไม่มีชูชีพแล้วไม่มีชูชีพแล้วพอแล้ว
ไม่ใช่ ถ้าอ่างแตก
พอแล้ว มันมีชูชีพมันมีชูชีพเอามันลงไป
เฮ้ย ถ้า
พอแล้วพอแล้ว
หนาว
ถ้าอ่างแตกทำไงดิ
ไปอาบน้ำ ไปอาบหมดแล้ว
สบาย สบาย
มันน่าจะทำเป็นน้ำอุ่นเนาะตรงเนี้ยแบบ น่าจะว่ามันน่าจะ
ผม
ใครจะฉี่ด้วย
อันนี้มันซูมไม่ได้อะโทรศัพท์ไหมอะพี่
โทรศัพท์ดีกว่า มานะ อะไรไปอยู่ก่อน พากบลงมาเลยเบล เออโดนมาตรงเนี้ยถึงหรือเปล่า
โดดไปเลยโดดให้ไกลที่สุดอะ
ใจมากใจเหลือเกิน ดูให้ถูกคอยลงมา ไออ้อมไปไหนอ่ะอย่าบอกว่าไออ้อมอาบน้ำ
อาบน้ำ
เอากลับไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปกัน มาดามต้องสวยตลอด
กลับไปนะ
ครับ อุ้ยอ่ะถ่ายรูปกัน
มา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 
มา ช้าดิ
พี่จุ๋มมาโทรศัพท์มาถ่ายรูปหน่อย
เอออยู่ซื่อๆกับแฮมตัวให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ไปหันผักหันพริกหันหอม
เออไปทำเตรียมกับข้าวค่ะ
ไม่ได้ขาวๆที่ลง
เป็นยอมยอม ไล่มาแล้วไล่มาแล้ว
ฝนนะ
ของเรานี่ยังถือว่า
เราโชคดีเนี่ยฝนไม่ตก
ฝนยังปานีท้องฟ้ายังปานีนะของเรา
เพราะว่าข่าวบอกว่าฝนตกร้อยละแปดสิบใช่ไหม มันน่าจะเป็นแค่มันมัน
จังหวัดกาญมันใหญ่นะจังหวัด
อุ่นดีจัง
นี่ นึก พี่นึกว่าเขาขึ้นไปตามพี่จุ๋มให้
เราไปเล่นไกลๆ
ไปนั่งสวีท สรุปลูกเราจะได้ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะคะสวยมากนี่เดี๋ยวให้ดู
แล้วจ้า
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อากาศดีมาก ก็เดี๋ยวให้ดูมื้อเย็นของเรานะคะ
สนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไว้ไว้ ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าใจเอกชัยลา อยู่ที่ข้างรั้วเพลงเมืองตะโก ไปดูข้างใน จะเข้าไปดูเขาอยู่หรือ
ชิมนะ
ไม่อยากเอาเมียมาเลย กลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามา ก็ไม่ได้เพราะกลัวไม่มี ต้องขอ ต้องขอเมียเมียมาช่วย ไม่อยากเอาเมียมาเลย
กินอะไรมันแปลกๆ
น้องขอรีวิวแป๊บนะ นี่ไข่หมึก
เหมือนจะไม่สบาย
ไม่อยากเอามาเลย อยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่ปวดใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไป เอาไว้ งานนี้เลย งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมา ไม่อยากพบเมียเลย เราไม่ได้เมา
กินได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มกับอันเนี้ยน้ำจิ้มเนี้ยอร่อยใส่
ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกำลังจะขึ้นฝั่งกันแล้วนะคะ ถึงฝั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัว ลงจากแพ อืม ชื่นใจ <laughs> มีแฮง
อยู่ดีมีแอนอยู่แล้ว
อ่า อันนี้เซ็นเซอร์ออกไม่ได้ค่ะ
อยู่ดี
ดูแดง อยู่แดงแกฝั่งนี้สวย
หืม ไหน อุ้ยพี่
ฝั่งนี้สวยดูของอ้อ
อุ้ยสวยอ่ะ
เออฝั่งนี้ใส่นี้
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วทุกคน อี พี นี้ก็สิ้นสุดแล้วนะคะทุกคน อี พี หน้าบิวจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย